ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานประปาสาขานนทบุรี ที่นี่เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และลูกค้าทุกท่าน เนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติตน เพื่อเอาตัวรอดกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณส่วนบริการลูกค้าชั้นที่ 1 หากท่านพบเห็นควันไฟหรือประกายไฟที่ทำให้แน่ใจว่าจะเกิดเพลิงไหม้ อันดับแรกขอให้ท่านตั้งสติไม่ตื่นตระหนก และรอให้เจ้าหน้าที่ประเมินสถานการณ์เจ้าหน้าที่จะพาทุกท่าน ปฏิบัติตามแนวทางที่ระบุไว้ในแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน โดยหากได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย ขอให้ท่านมองหาเจ้าหน้าที่ที่ถือธงหนีไฟ และเดินตามไปยังประตูหนีไฟที่ใกล้ที่สุดอย่างเป็นระเบียบ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ในกรณีที่มีควันไฟจำนวนมากขอให้ทุกท่าน อพยพพร้อมหมอบคลานต่ำใกล้ระดับพื้นและเลี่ยงการสูดดมควันไฟ เดินทางโดยมุ่งหน้าไปยังจุดรวมพลอย่างปลอดภัย หลังจากท่านได้ชมวิดีโอนี้แล้วหวังว่าท่านจะสามารถนำวิธีปฏิบัติตนนี้ไปใช้ในกรณีเพลิงไหม้ฉุกเฉินได้อย่างมีสติ ความปลอดภัยของท่านสำคัญที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประปาสาขานนทบุรี